สวัสดีค่ะ รอบนี้เราจะมาทำ quest กันนะ quest ประจำสัปดาห์นี้ก็คือเปิดหีบสีแดงแล้วก็เปิดหีบสีทอง แต่เราก็ต้องเล่นไปปกตินั่นแหละ รอบนี้เจอติมด้วย ไม่รู้ติมเป็นใครมาจากไหน ทุกคนดูติมสิ ใส่กางเกงแน่นเปรี้ยเชีย วันนี้เจนมาในลุคของสาวญี่ปุ่นนะคะ ผมสั้น เหมือนไปโมหน้ามาใหม่นะ ถ้าเป็นผมยาวนางหน้านางจะเป็นอีกแบบหนึ่ง มาดูว่าเจนจะตายคนแรกหรือเปล่า พิธีจะหายไปต่อหน้าต่อตาฉันไหม อุ้ยไม่หายค่ะ มาก่อนเลย เดี๋ยวฉันขึ้นชั้นสามก่อน เราเอา perk นักล่าสมบัติกับผู้ชำนาญสายสิญจน์มานะคะ รอบวันนี้ เดี๋ยวเราจะวางของไว้ตรงนี้ อุ๊ยติม ขอกอดหน่อย ติมไม่เล่นกับเราเลยอ่ะทุกคน ติมรู้ไหมว่าเจนเหงาแค่ไหนเนี่ย ฉันว่าถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นผีพาย เอ้ย ถ้าเป็นเบลแล้ว เบลเอาดูดมาคือขิดนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติมทำอะไรคะ อ๋อ ติมเขาโชว์ความแข็งแรงให้ฉันดู ติมสู้ๆนะคะ อีดอกผีอยู่ตรงนี้ อุ้ย อย่าตามมานะนางเบล ไปไล่คนอื่น ไปไล่ผู้ชายอ่ะ เราเป็นผู้หญิงอ่ะ เธอจะมาไล่ผู้หญิงไม่ได้ เป็นผู้หญิงด้วยกัน เราก็ต้องรักกันนะคะ เรามี stamina เดี๋ยวเราวาง stamina ไว้ตรงนี้ เดี๋ยวฉันจะวน loop ขึ้นไปข้างบนอีกรอบนึง เพราะว่าเหมือนกล่องน่าจะ reset แล้ว จริงด้วย หุยติมเจ็บแล้วว่า หุยไม่อยากให้ติมตายอ่ะ แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะคะ ติมสู้ต่อไปนะ กล่องแถวนี้ไม่มีเลย ไม้ไหวฉันจะไม่ใช้ จะเก็บไว้ให้ดอน ไม่มีใครสวดเลยเหรอ ตรงนี้มีน้ำวิ่ง หาของไปก่อน ติมจุกนานมากอ่ะ ติมเจ็บแล้ว อย่าทำติม เดี๋ยวฉันลงไปช่วยเพื่อนสวดดีกว่า เราผูกสายสิญจน์ไว้ตรงนี้ ผู้ชำนาญสายสิญจน์นะผูกสายสิญจน์ไวมากเลย ติมเก่งนะเนี่ย จุกได้นานมากเลยอะ ได้สักเอาอีดอก เชี่ย ปิง ระวัง ไม่เบลอย่ามาไล่เรา พาขึ้นชั้นสามนะ โอเคไม่ตาม เดี๋ยวสวดไปก่อน อุ๊ย ผีไล่ปิงนี่ว่า มาแล้วฉันต้องไปช่วยติม พระอยู่ตรงไหน อุ้ยย่าลิฟต์ก็ไม่มี ชิบหายแล้ว อุ้ยอย่าพึ่งเบล เบลขาอย่าพึ่งค่ะ ฉันต้องพาติมออกไปจากที่นี่ ว้าย เห็นได้ไงอ่ะ ผีมาค่ะ อ้า ไปช่วยติมสิ ชิบหายแล้ว เฮ้ย เบล เอาดูดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ อ้า เกือบ ผีมาปิ๊ง ปิ๊ง ผีมา อ้าวไม่มาเหรอ โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปช่วยเพื่อนนะ ผีไล่ติมแน่เลย เร็วๆปิ๊งมาเร็ว ติมต้องไม่ตายนะคะรอบนี้ ว้ายว้ายอีดอกทอง นี่นี่ โอ้ยอีดอก เออไม่อยู่แล้วค่ะ เนี่ยเวลาฉันกดชิปวิ่งอ่ะแล้วมันชอบไอ้นี่เว้ยมันมันเหมือน แล้วแล้วพอเรามากด W อ่ะมันเหมือนมันค้าง นี่ฮะติม อ้าวแล้วไม่มีใครมาสวดต่อเลยเหรอ ว้ายอีเหี้ยปิ๊งเออ ต้องฉีดยาแล้วล่ะเราจะได้ไปช่วยติม ไม่ใช่ไม่ใช่ ผีไปหรือยังวะ ว้าย อีเบล ไม่ค่ะฉันไม่ออกค่ะ อะ อีกนิดเดียวทุกคน เสร็จแล้วนี่แน่ดอก กล้าทำร้ายติมเหรอ มานี่เลย ไปไหนแล้ว กล้าทำร้ายติมเหรอดอนสู้ค่ะ เออ อีดอกอีเบลตบสามเรียงกันเลยเมื่อกี้ อีดอนแกงฉันค่ะ โอ๊ย ฉันต้องเก้าสิบเก้าอันนี้ไว้แล้ว เอ้า ผีตุย เออเบลสู่ขิดแล้ว โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเล่นหนูเจนวันนี้ เจนมีกำลังใจมากเลย เวลาที่มีติมอยู่ในทีมอ่ะ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ